ล่าสุดนี้นักข่าวต่างชาติเริ่มที่จะทนไม่ไหว ก็บ่นอุบเลยว่าลาวเนี่ยควบคุมการรายงานข่าวแบบเข้มงวดเกินไป ข่าวดีข่าวร้ายอะไรนี่ก็จะมีการควบคุมไว้หมดก็คือจากจะให้นำเสนอแต่ข่าวที่ดีประมาณว่าลาวเจริญแล้วลาวมีข่าวใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆอะไรประมาณนี้ สื่อต่างชาติหลายๆประเทศเนี่ยที่เขาทำข่าวเกี่ยวกับในลาวเขาก็บ่นว่า ดูๆแล้วไม่เปิดกว้างตามวิสัยทัศน์ของอาเซียนเลยนะทำแบบนี้แล้วประชาชนในประเทศก็เหมือนกับว่าโดนปิดหูปิดตาเลยสิ ไม่ใช่แค่ประชาชนในประเทศตัวเองเท่านั้น รวมไปถึงประเทศอื่นๆนี้เขาก็ไม่รู้ข่าวสารความจริงอะไรที่เกี่ยวกับลาวเลย เพราะว่าโดนควบคุมตลอด โดยที่ผู้นำประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ เขาก็ปิดการประชุมสุดยอดในนครหลวงเวียงจันทน์เมืองหลวงของในลาวนั่นแหละโดยยืนยันถึงความมุ่งมั่นในการสร้างประชาคมอาเซียนที่เปิดกว้าง ครอบคลุมและโปร่งใสอ้าวทีนี้ก็มันเหมือนกับว่าตรงข้ามกับสื่อในประเทศลาวเลย สื่อต่างประเทศบางสำนักที่รายงานข่าวการประชุมของ 10 ประเทศสมาชิกนี่เขาก็บ่นว่า วิสัยทัศน์ดังกล่าวเนี่ยนั้นห่างไกลจากความเป็นจริงมาก เนื่องจากข้อจำกัดที่เข้มงวดในการรายงานข่าวท้องถิ่นของลาวเอง เอาง่ายๆเลยชาวบ้านคนลาวท้องถิ่นเนี่ยมีสักกี่คนที่จะรู้ว่าตอนนี้ประเทศเป็นยังไงบ้างมีอะไรเกิดขึ้นแล้วบ้าง ก็ดูอย่างข่าวเรื่องเกี่ยวกับทองคำนะที่มีการโกงราคาการขายซื้อไม่ได้อะไรแบบนี้ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องค่าเงิน แต่ดูเหมือนว่าข่าวอะไรที่จะโจมตีประเทศไทยนี่จะเปิดเต็มที่ให้อิสระแก่นักข่าวได้เลย เขาก็ยกตัวอย่างนะอย่างเช่นเรื่องที่ทางการลาวเขาไม่อนุญาตให้สื่อต่างชาตินะ พูดคุยกับผู้คนตามท้องถนน เพื่อที่จะถามว่าพวกเขาจัดการกับภาวะเงินเฟ้อที่ธนาคารพัฒนาเอเชียคาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อจะอยู่ที่ 20% ในปีนี้อย่างไร ก็ประมาณว่าเศรษฐกิจมันเป็นอย่างเงี้ยนะ ตอนเนี้ยเงินเฟ้อมากแล้วคุณจะทำยังไงต่อไป ก็ดูเหมือนว่าจะมีกฎข้อห้ามหลายอย่างไม่ให้สื่อถามเรื่องเหล่านี้กับคนท้องถิ่นคนท้องที่ว่ามีความเห็นอย่างไรบ้าง หรือไม่ก็ถามได้นะ แต่ห้ามเอาไปเผยแพร่แบบนี้ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยคู่มือการรายงานข่าวเขาระบุว่า สื่อมวลชนต้องรายงานข่าวจากศูนย์การประชุมแห่งชาติที่จัดการประชุมสุดยอด หรือศูนย์สื่อที่ตั้งอยู่ห่างออกไปเนี่ยไม่กี่กิโลเมตรน่ะ เจ้าหน้าที่จากกระทรวงการต่างประเทศของลาวคนหนึ่งบอกกับสำนักข่าววิทยุเอเชียเสรีว่า ไม่อนุญาตให้รายงานข่าวภาคสนามระหว่างการประชุม ก็ประมาณว่าที่จัดการประชุมใหญ่ครั้งนี้นะ มีการพูดคุยถึงเรื่องอะไรยังไงบ้าง เขาไม่ให้ชาวบ้านรับรู้เรื่องนี้กันครับ หมายความว่ายังไงกัน สื่อเจ้าหนึ่งนะเขาบอกว่า พวกเขาน่ะกักเราไว้ในพื้นที่แคบๆแล้วเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดด้วย เราไม่สามารถที่จะไปไหนหรือสัมภาษณ์ใครได้เลย นักข่าวจากสื่อญี่ปุ่นกล่าว นี่คือสื่อญี่ปุ่น อีกสื่อหนึ่งบอกว่าผมไม่สามารถเข้าไปในห้องประชุมและถ่ายรูปที่นั่นได้ ข่าวประชาสัมพันธ์เนี่ยจืดชืดมันไม่ใช่เหตุผลที่เราควรจะมาอยู่ที่นี่เลย อันนี้เป็นสื่อนักข่าวลาวครับจากสำนักข่าวตะวันตก ก็คือนักข่าวลาวที่ทำข่าวให้กับสื่อทางตะวันตกเขาน่ะคอยเสนอข่าวไปให้เขาเอาลง แล้วก็ยังมีนักข่าวจากสำนักข่าวญี่ปุ่นอีกแห่งหนึ่งครับ เห็นด้วยว่าขาดการเข้าถึงแล้วก็คาดหวังว่านักข่าวจะเขียนเรื่องราวจากเอกสารแจกอย่างเป็นทางการได้นั้น ทำให้ไม่สามารถเข้าถึงแก่นแท้ของการประชุมได้ ก็คือเหมือนกับว่าเนื้อหาการประชุมที่พูดกันน่ะอะไรยังไงก็แล้วแต่ห้ามนำไปเผยแพร่แต่ว่าให้นำข่าวสารที่เขาเขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเอาไปเผยแพร่ได้ ไม่รู้ว่ามั่วหรือว่าใส่ดัดแปลงแก้ไขอะไรยังไงบ้าง เขาก็พูดเหมือนกันว่าการประชุมเนี่ยมันก็มีเนื้อหาสาระอะไรที่ดีมากเลยนะ แต่ว่าเนื้อหาเอกสารที่เขาจะให้สื่อต่างๆเอาไปเขียนข่าวเนี่ยมันดูแบบจืดชืดมากเลย มันดูไม่มีเนื้อหาสาระอะไร ก็เรียกง่ายๆได้ว่ามันดูปลอมแบบนี้ครับ คนต่อมาเขาบอกว่าที่ศูนย์การประชุมนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่ที่จะคอยให้คำแนะนำสื่อสารมวลชนเลยเกี่ยวกับโปรแกรม ข่าวประชาสัมพันธ์หรือวิธีเข้าถึงอินเทอร์เน็ต การเชื่อมต่อของเน็ตที่ช้าการจัดเตรียมโอกาสในการถ่ายภาพก็ช้า พวกเราต้องจัดการเรื่องนี้กันเอง ก็คือหลายๆคนนี่เขาเป็นสื่อต่างประเทศครับ เขาก็นั่งเครื่องบินมาที่ลาวแบบนี้นะ แล้วก็เพื่อที่จะมาทำข่าว แต่ทีนี้ระบบระเบียบต่างๆ โปรแกรมต่างๆของทางลาวเนี่ยมันไม่ support พวกเขา เขาจะถามหาวิธีใช้อะไรเนี่ยก็ไม่มีคนรู้ไม่มีคนคอยบอกเลย แม้แต่ว่านักข่าวควรจะเข้าไปถ่ายภาพได้ตอนไหนอะไรยังไงก็ไม่มีการตระเตรียมอะไรไว้ให้เขาก็ต้องหาโอกาสกันเอง มันก็ค่อนข้างจะวุ่นวาย แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้อยากจะให้ถ่ายทอดตอนที่ประชุมอยู่แล้ว เขาอยากจะให้เอาข้อมูลจากเอกสารที่เขาแจกเนี่ยไปลงข่าวมากกว่า ก็เลยไม่ได้มีการ support และที่ยิ่งกว่านั้นนะ การประชุมสุดยอดแบบนี้เกิดขึ้นมาโดยที่ไม่มีการประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย ยกตัวอย่างเช่นบนถนนในเมืองหลวง สิ่งเดียวที่บ่งชี้ว่ามีการประชุมสุดยอดเกิดขึ้นเนี่ยก็คือ ป้ายประชาสัมพันธ์อาเซียนแล้วก็ขบวนรถที่เคลื่อนผ่านเป็นระยะมีแค่นั้นเอง หลายคนก็บอกว่าชมเชย ชมเชย ชมเชย ทำเรื่องใหญ่ให้กลายเป็นเรื่องเล็กๆได้ ต่างชาตินี่เขาก็งงเลย การประชุมสุดยอดกลายเป็นการประชุมลับ แม้แต่นักท่องเที่ยวที่พยายามจะถ่ายรูปอาคารรัฐสภาเนี่ยก็ถูกตำรวจนอกเครื่องแบบโบกมือไล่ไปอีก ที่ศูนย์สื่อนี่ก็ไม่มีการให้ข้อมูลสรุปจากผู้นำลาวหรือเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่จะพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้ หรือแม้แต่จะแจ้งให้ผู้สื่อข่าวทราบเกี่ยวกับมุมมองของประเทศที่เขาเป็นประธานอาเซียนในปีนี้แท้ๆ ถ้ากลัวคนจะรู้ข่าวขนาดนี้จะมาเป็นประธานทำไม หลายๆคนเขาก็สงสัย ข่าวที่น่าสนใจมาจากเจ้าหน้าที่ที่มาเยือน เช่นแอนโทนี บลิงเคนนะเขาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ นายกรัฐมนตรีอันวา อิบราฮิมของมาเลเซีย ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาโกส จูเนียร์ของฟิลิปปินส์ โดยทั้ง 3 คนนี้เขาก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการกระทำของจีนเมื่อเร็วๆนี้ ในน่านน้ำพิพาททะเลจีนใต้ นี่ละเนื้อหาการประชุมส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องที่สุดยอดประมาณนี้ แต่ว่าในเอกสารแจกที่ให้นักข่าวเอาไปลงนี่ จืดชืดไม่มีข้อมูล แต่ทีนี้ครับ นักข่าวหลายคนเนี่ยบอกกับสำนักข่าววิทยุเอเชียเสรีว่า พวกเขาประทับใจนะกับการให้ข้อมูลสรุปอย่างรวดเร็วจากทางเจ้าหน้าที่ไทยหลังการประชุมสำคัญ เช่น การประชุมสุดยอดอาเซียนจีน การประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐ แต่นักข่าวลาวคนหนึ่งนะกลับไม่ชื่นชมการให้ข้อมูลสรุปจากรัฐบาลของตัวเองมากนัก ก็ประมาณว่าดูประเทศไทยสิเขาเสนอข่าวอะไรยังไง แล้วดูรัฐบาลตัวเอง โอ้โห มันแบบว่าห่วยแตกสิ้นดีเขาก็ไม่พอใจในรัฐบาลของตัวเองนะคนลาว นักข่าวลาว นักข่าวลาวเขาบอกนะว่ากระทรวงการต่างประเทศของลาวเนี่ยมักจะออกคำแถลงล่าช้าอยู่เสมอ แถมยังไม่มีอะไรน่าสนใจอีก เราไม่สามารถที่จะเพิ่มเติมข้อมูลเพื่อที่จะทำให้ข่าวน่าสนใจได้เช่นกัน นักข่าวลาวเขาบอก ทางการลาวนะครับ ควบคุมสื่อเกือบทั้งหมดตามรายงานขององค์กรนักข่าวไร้พรมแดน และลาวเนี่ยถูกจัดอยู่ในอันดับท้ายๆของดัชนีเสรีภาพสื่อโลก ประจำปี 2567 ก็คือเสรีภาพของสื่อเนี่ยลาวอยู่อันดับที่เกือบโหล่ ปิดข่าวเก่งพอๆกับเกาหลีหรือจีนเลยมั้ง ดีไม่ดีปิดเก่งกว่าด้วย นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ประชาชนชาวลาวหลายๆ คนเนี่ยก็เข้าไม่ถึงข่าวสารแล้วก็โดนหลอกง่าย มีแต่ข่าวปลอม ข่าวปลอมนี่เขาอนุญาตให้ลงได้นะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นผลดีต่อประเทศเขาหรือว่าเป็นผลร้ายต่อประเทศที่เขาไม่ชอบ เช่นประเทศไทยแบบนี้ไงอย่างที่เห็นอ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ